คุณเศรษฐาเนี่ยเชื่อนะฮะว่าปมไฟไหม้กระทรวงเกษตรเนี่ยไม่เกี่ยวกับการเมืองเป็นแค่การล้างแอร์ครับ
อืม เหรอ
แค่นั้นฮะ
เหรอฮะ
เป็นประเด็นแค่การล้างแอร์เท่านั้นครับ
อืม
มันเรื่องมีแค่นี้มันไม่ใช่เกี่ยวกับประเด็นการเมืองแต่อย่างใดนะครับผมตอนนี้นะฮะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามันมีประเด็นอยู่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยทีเดียวคุณผู้ชม
ครับ เต็มไปหมดครับ
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องคดีหมูเถื่อนนะ
เออ
หรือจะเป็นประเด็นเรื่องตีนไก่เถื่อนก็มี
ครับ
หรือจะเป็นประเด็นเรื่องโครงการเครื่องบินฝนหลวงก็มี
เออ
หรือจะเป็นรวบไปถึงเรื่องอธิบดีกรมการข้าวที่ถูกตบทรัพย์ก็มีส่วนเกี่ยวอยู่เหมือนกัน
คุณผู้ชมช่วงนี้คือยัง ไงฮะเนี่ย
top form แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชม
ครับ เรื่องนี้ต้องไปถึงหูนายกครับ
ไปถึงหูนายกนะครับคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้โดยบอกว่าคุณธรรมนัสนะครับคุณธรรมนัสนี่ก็เจ้ากระทรวงเลยนะนะฮะคุณธรรมนัสนี่ก็ได้โทรศัพท์มารายงานนะครับว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องของ
นะฮะ ครับ ใช่ ของ
การไปล้างแอร์ครับเนี่ยฮะคุณผู้ชม
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดใครกำลังตั้งคำถามว่าเอ๊ะคุณเศรษฐาไปเอามาจากไหนในตอนพาดหัวข่าวว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการล้างแอร์คุณเศรษฐาก็เอามาจากคุณธรรมนัสนี่แหละ
อื
นะครับเพราะคุณธรรมนัสบอกมา
มครับผม
เมื่อมีการถามต่อไปอีกนะครับว่าเอ๊ะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับการเมืองตามที่มีการวิเคราะห์กันใช่หรือไม่คุณเศรษฐาก็ตอบว่าก็ไม่อยากจะคิดเช่นนั้นขอให้มีการพิสูจน์แต่ในเบื้องต้นไม่น่ามีอะไร
คือเขาเขาไม่เอ๊ะบ้างเหรอ
<laughs> ประเด็นอะไรก็ตามคร่าวๆไม่จำเป็นต้องเป็นประเด็นนี้นะประเด็นอะไรก็ตามที่อาจจะนะฮะมีการแบบมีการทุจริตเกี่ยวข้องไหมคนมันก็ถามหาเอกสารกันอยู่แล้วเพราะเอกสารเนี่ยมันเป็นจุดยืนยันถูกไหมไหนมาตร่วจสอบเอกสารกันหน่อยสิตามเอกสารมันต้องเป็นแบบนี้เงินเข้าเท่านี้เงินออกเท่านี้บริษัทที่มีส่วนเกี่ยวข้องคือบริษัทนั้นบริษัทนี้บริษัทนั้นบริษัทนี้ส่งต่อออกไปให้กับบริษัทไหนมันไปเก็บกันไว้ที่ไหนบ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ใช ใช่ อืม ครับ
แล้วพอกระทรวงใดก็ตามที่มีข่าวฮอตๆอยู่นะตอนนี้แล้วมีประเด็นเรื่องเพลิงไหม้เนี่ยมันก็ช่วยไม่ได้จริงๆอ่ะที่ประชาชนจะแบบอะไรไหม้
<chuckles>
ใช่ปะ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นประเทศที่ highly function เนี่ยประเทศที่มันเจริญแล้วเนี่ยเออผมก็คงจะแบบรู้สึกว่าเออมันก็อาจจะสมเหตุสมผลแหละเพราะว่าระบบทุกอย่างมันได้ผ่านการตรวจสอบมีความโปร่งใสและประชาชนตั้งคำถามได้แต่ในประเทศเราอ่ะ
เออ อืม
ที่มันชัดเจนว่ามันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยมันมีอะไรที่แบบแปลกประหลาดพอคุณมีลักษณะและท่าทีการแสดงออกแบบนี้หนึ่งผมไม่ค่อยสบายใจ
อืม อืม
สองผมไม่ไว้วางใจ